รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้
สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ก็อยู่กับอาเหมานะครับทีเด็ดบอลเต็งนะครับ วันนี้วันพฤหัสนะครับที่2นะครับมิถุนายน 2565นะครับวันนี้อาเหมาก็คัดบอลนะครับมาให้อยู่2คู่นะครับ เป็นบอลนะครับยูฟ่านะครับเชนเนชั่นลีกนะครับนะทั้ง2คู่เลยนะครับ คู่แรกครับเป็นบอลนะครับสเปนนะครับพบกับโปรตุเกสนะครับเตะเวลา 01:45 นะครับ คู่ที่2ครับอิสราเอลนะครับพบกับไอร์แลนด์นะครับเตะเวลา 01:45 นะครับนะ ไปสรุปผลบอลของเมื่อคืนกันก่อนนะครับ คู่แรกครับเชียร์ไปที่ยูเครนนะครับ ที่ราคาปอนะครับ จบเวลาครับยูเครนชนะ 3-1 นะครับ กินเต็มนะครับ คู่ที่2ครับ เชียร์ไปที่เวลนะครับครึ่งลูกครับคู่นี้ครับ นะโปแลนด์ชนะนะครับ 2-1 หูแหว่งนะครับนะหูแหว่งไปนะครับนะคู่นี้ครับสำหรับเสียครึ่งนะครับนะ ก็ จะประมาณนี้นะครับทุกท่านนะสำหรับหน้า YouTube นะครับ ใครนะครับอยากได้ทีเด็ดเพิ่มนะครับนะหรือสเต็ปบอลสดนะครับนะ ก็ทัก ID ไลน์ส่วนตัวมาหาได้เลยนะครับทุกท่านนะง่ายๆครับ อ่ะมาดูคู่แรกครับ คู่แรกอะไรเอ่ย สเปนนะครับสเปนนะครับนะ บ้านผลบอลนะครับนะสเปนต่อปอนะครับนะต่อโปรตุเกสนะครับ หรือว่าสถิติครับ5นัดล่าสุดที่เจอกันนะครับ โปรตุเกสชนะ1เกมนะครับนะแต่เป็นนู่นครับโอ้โหนานมากครับทุกท่านนะ ครับแต่ ส่วนใหญ่ที่เจอกันนะครับ ออกเสมอซะมากกว่านะครับทุกท่านออกเสมอซะมากกว่านะครับ ถามว่า over ไหมก็เนี่ยครับก็มี over 1นะ over 2เท่านั้นส่วนใหญ่ก็ เสมอ 0-0 มากกว่านะครับทุกท่านนะ มาดูครับ5นัดล่าสุดแล้วของสเปนครับ สเปนผลงานก็ถือว่าดีนะครับทุกท่านนะ ชนะนะครับไปถึง4เกมนะครับแล้วก็แพ้ไปครับ1เกมเท่านั้นนะครับ อ่ะมาดูครับเกมในบ้านครับ5นัดล่าสุดนะครับ ในบ้านนะครับยังไม่แพ้ใครเลยนะครับนะ ชนะไปถึง4นะครับแล้วก็ เสมอไปที่1เกมเท่านั้นนะครับ มาดูครับ5นัดล่าสุดนะของโปรตุเกสครับ โปรตุเกสนะครับชนะ1ชนะ2ชนะ3เกมครับแล้วก็เสมอ1แล้วก็แพ้ไปครับ1เกมนะครับนะ ที่แพ้ไม่น่าแพ้ครับแพ้เซอร์เบียนะครับโอ้โหนะเป็นไปได้ครับสำหรับโปรตุเกส มาดูครับเกมเยือนครับ5นัดล่าสุดนะครับ เกมเยือนของพวกเขานะครับยังไม่แพ้ใครเลยนะครับนะ ชนะไปถึงนะครับ3เกมนะครับแล้วก็ เสมอครับ2เกมนะครับ เราดูที่แฮนดิแคปครับ แฮนดิแคปครับเรทแรกเปิดมาครับราคาปอครับน้ำเจ้าบ้านที่ 1.06 ครับส่วนเยือนที่ 0.84 ครับ เรทที่2ครับราคาคงที่ครับราคาปอครับน้ำเจ้าบ้านไหลลงที่ 0.80 ครับส่วนเยือนไหลขึ้นที่ 1.10 นะครับ ราคาโอเวอร์เรทแรกครับ2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับทั้งเรทแรกแล้วก็เรทที่2นะครับนะ ราคาปอ ราคาโอเวอร์ถือว่าสมดุลครับบวกกับนะครับ คู่นี้ครับน้ำอยู่ที่ 0.8 นะครับนะ M88 ก็เหมือนกันครับนะครับ88 82 83 84 นะครับ คู่นี้ครับนะ เชียร์เจ้าบ้านนะครับทุกท่านนะสำหรับคู่แรกครับ มาต่อคู่ที่2ครับอิสราเอลต่อไอร์แลนด์ครึ่งลูกเลยนะครับนะ มาดูครับหนึ่งนัดล่าสุดที่เจอกันนะครับ เป็นทางอิสราเอลนะครับเล่นในบ้านชนะไปได้ 3-2 นะครับ มาดูครับ5นัดล่าสุดของอิสราเอลครับ อิสราเอลชนะ1ชนะ2เสมอ1แพ้ไปครับ2เกมนะครับ มาดูครับเกมในบ้านครับ5นัดล่าสุดของพวกเขา ในบ้านนะครับต้องบอกตรงๆครับยังไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะไปถึง3เกม นะครับแล้วก็ เสมอ1เกมเสมอ2เกมนะครับ มาดูครับ5นัดล่าสุดนะครับของไอร์แลนด์ครับไอร์แลนด์ผลงานไม่ดีนะครับนะ ยังไม่ชนะใครเลยครับนะทำได้แค่นะครับเสมอไปที่2เกมนะครับ ก็แพ้ไปครับ3เกมนะครับ มาดูครับเกมเยอะครับ5นัดล่าสุดนะครับ เกมเยอะก็ทำได้แค่เสมอ3เกมนะครับ แพ้ไป2นะครับ ยังไม่ชนะใครเลยครับสำหรับไอร์แลนด์นะครับ มาดูที่แฮนดิแคปครับ ราคาไม่ขยับไปไหนเลยครับทุกท่านนะ ราคาโอเวอร์ก็ไม่ขยับนะครับเห็นไหมครับทุกท่าน ราคาเรทแรกจะเปิดมาครับ ครึ่งลูกทั้งเรทแรกแล้วก็เรทที่2ครับ น้ำเจ้าบ้านที่ 0.93 ทั้งเรทแรกแล้วก็เรทที่2ส่วนเยือนที่ 0.97 ทั้งเรทแรกแล้วก็เรทที่2ครับ ราคาโอเวอร์นะครับ เรทแรกครับ2ลูกควบ2ลูกครึ่งทั้งเรทแรกแล้วก็เรทที่2นะครับนะ ราคาครึ่งลูก เรทราคา over นะครับ ถือโอเคอยู่นะครับแต่น้อยไปนิดนะครับนะคู่นี้ครับ อาเหมาขอเชียร์นะครับเจ้าบ้านนะครับทุกท่านนะง่ายๆเลยครับคู่นี้นะ อ่ะไปครับสรุปครับ ขอเช็คโปรตุเกสแป๊บหนึ่งนะครับยังเหมือนเดิมนะครับ อ่ะไปครับคู่แรกครับ เจอที่สเปนนะครับ คู่ที่สองครับอิสราเอลนะครับ อิสราเอลกับไอร์แลนด์เนี่ยมัน น่ายิงกันเยอะนะครับน่ายิงกันเยอะ แต่คู่นี้ เจอทีไรเสมอศูนย์เยอะนะครับอ่ะเหมานะครับให้ต่ำแล้วกันครับต่ำแรกแล้วกันนะครับ ให้ต่ำแรกไปนะครับสำหรับคู่แรกนะครับ คู่ที่สอง จะยิงกันเยอะนะครับ คู่ที่สอง น่าเล่นคือครึ่งลูกครับนะครับ เนี่ยนะครับคู่นี้น่าเล่นครึ่งแรกนะครับรอนะครับใครนะครับรอเวลานะครับไปเตะก่อนนะครับทุกท่านนะ แล้วค่อยกดก็ได้นะครับเตะนะครับกดครึ่งลูกครับเนี่ยนะครับนะรอน้ำนะครับรอน้ำที่สวยค่อยกดนะครับทุกท่านนะ ก็จะประมาณนี้นะครับทุกท่านนะ ใครที่เข้ารับชมคลิปอาเหมาแล้วก็ขอฝากครับกดติดตามนะครับท่านจะได้ไม่พลาดนะครับคลิปใหม่ๆที่เด็ดโดนจากอาเหมานะครับนะครับหรือใครต้องการนะครับที่เด็ดเพิ่มนะครับหรือใครอยากเข้ากลุ่มฟรีนะครับก็ ทัก ID ไลน์ส่วนตัวมาหาเหมาได้เลยครับเดี๋ยวเหมานะครับจะส่งลิงก์นะครับให้ท่านนะครับทุกท่านนะครับก็ขอฝากเอาไว้นะครับนะ วันนี้เหมาก็ต้องขอตัวทุกท่านครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ